โอเค สวัสดีครับ ช่วงนี้พบกับช่อง biw ba นะครับ นี่เราจะพา มาดู รถประจำช่องของเรา ก่อนที่จะไปดูรถก็ขอกดไลค์กดติดตามกด subscribe ก่อนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปนะครับ วันนี้เราจะพาไปดูรถของเรา ที่ใช้ประจำ รถคันแรกของผมนะครับ ว่าจะเป็นยังไงครับ พร้อมที่ไปชมกันยังครับ ไปดูเลยครับ นี่แหละครับคือรถของเรา ไว้ ไปนา ไปทำคลิปนะครับ ดูเลยครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ จะรีวิวให้ดูเลย ไอแต่งก็ไม่มีอะไรมากนะครับ มีนิด นะครับ รถก็ไม่ได้ล้างครับ ไอแต่งไม่มีนะครับอะไร การแบมบู ของก๊อฟครับอะไรก๊อฟทั้งคันครับ ก็จะมี จานเจาะนะครับ จานเจาะ ปั๊มนิชินครับ หน่อยๆครับนิดหน่อยครับ มีโลบันไซครับนิดหน่อย ท่อครับท่อผ่าหมกนะครับ นี่โชค WP ยืดหลังนิดนึงครับ สั้นๆนี่ครับ ก็จะมีบ่อครับบ่อเอาไปปาด หุ้มนะครับ ไปเข็บ แดง ก็จะมีน็อตทองนะครับ1 2 3เครื่องเหมือนเดิมครับเครื่องนะ ยังไม่บอกนะครับเครื่อง นี่ก็เป็นโซ่เขียวครับอาร์มอะไรไม่รู้ครับอาร์มกระจอกกระจอกครับ ดูก็จะรูมันใช่ครับ ดูครับดูยางครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ท่านผู้ชมอย่า ขอให้ตั้งท่านผู้ชมตั้งชื่อคันนี้ให้หน่อยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงครับ แทรกกูเนี่ย นะครับ ฟังเสียงท่อกันไหมครับ สภาพก็รวมๆก็มีเท่านี้แล้วครับไม่มีอะไรมากครับ เรามารีวิวรถตัวเองให้เพื่อนๆพี่ๆดูนะครับ ก็คันนี้นะครับผมว่าจะทำโปรเจกต์ <coughs> เดิมแคมนะครับ พี่ๆ ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะครับว่าแคมอะไรมันดีครับ ลูกคันนี้ประมาณลูก51นะครับลูก51มิล พี่ก็ลองคอมเมนต์ให้ผมหน่อยครับว่า ใส่แคมอะไรจะวิ่งครับ สเตอร์ก็30 14นะครับสเตอร์ ไม่มีอะไรมากมายครับ มีเท่านี้แหละครับ ผมก็ รอฟังเสียงท่อนะครับลืม หมกครับผ่าหมก อยู่ในหมู่บ้านนะครับ สตาร์ทแรงไม่ได้ โอ้ย ผ่าหมกครับ นี่เท่านี้ครับ ไม่มีอะไรมากครับ ก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปผมต่อไปด้วยนะครับครับ